สวัสดีครับ ผมชื่อจีรโรจน์นามสกุลพรพันรัตน์ปัจจุบันนี้ก็อายุ 48 แล้วนะครับ ก็คือว่าเป็นคนที่ หนังตาเริ่มตก เป็นคนที่ใส่แว่นตาสายตาสั้นด้วย แล้วพอเวลาเราถอดแว่นเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราอะ ลูกตาเราดุมาก ก็เลยตัดสินใจเข้ามาปรึกษากับคุณหมอรวงข้าว แล้วก็คุณหมอรวงข้าวก็ให้คำปรึกษาที่ดีมาก หลังจากที่มาทำแล้วเนี่ย ก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีมาก เพื่อนๆเขาก็ดูเขาก็บอกว่าลูกตาสวยขึ้นนะ มันมีชั้นตาเห็นชัดเจนจากเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีชั้นตาแบบนี้เลยในชีวิตทั้งชีวิตไม่มีชั้นตาแบบนี้เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า ดูดีขึ้น มั่นใจที่จะกล้าออกมาข้างนอกมากขึ้น ตาสวย หน้าใส มั่นใจ Lovely Eye and Skin